สวัสดีครับลุงโอนะครับคลิปนี้ก็มาทดสอบเจ้าบอร์ดอินเวอร์เตอร์ไฮโวลต์กันอีกสักรอบนะครับครั้งคลิปก่อนก็ยังทดสอบ แบบยังไม่เต็มที่นะครับ ก็คือทดสอบได้ไม่นาน เพราะว่า ตอนนั้นแดดกำลังจะหมดครับ แต่ว่าตอนนี้ รอให้แดดมาวันนี้ก็ แดดก็ยังไม่มานะครับ เพราะว่าฝนตกตกหยุดหยุดนะครับ ช่วงนี้รอจน4 โมงเย็นแล้วก็ ยังไม่มีแดดนะครับก็ เมฆเยอะครับปิด พระอาทิตย์อยู่ก็แดดพอมีมานิดหน่อยก็เลย ทดสอบซะเลย เพราะว่า ครั้งก่อนที่ลุงโอทดสอบไปก็คือยังไม่ได้ติด พัดลมตัวนี้นะครับ ว่าทดสอบว่าพัดลมก็ทำงานอย่างปกติหรือเปล่า ครั้งก่อนก็ได้ไล่วงจรให้คร่าวๆไปแล้วนะครับ ก็มี FC บางท่านก็ ไลน์มาสอบถามหรือว่าคอมเมนต์ถามไปว่า ขอไลน์วงจรหน่อยแต่ว่าลุงโอยังไม่ ได้ว่างเขียนให้นะครับ แต่วงจรก็ไม่ยากครับสามารถ ดูตามนี้ได้เลยนะ เดี๋ยวจะไล่วงจรคร่าวๆให้นะครับ ถ้าเกิดดูตามไปก็สามารถเอาปากกาเขียนลงกระดาษได้เลยนะครับ ก็มี เบรกเกอร์ไฟบ้านนะครับ นี่เริ่มต้นจากตรงนี้นะครับ แล้วก็เบรกเกอร์โซลาร์เซลล์อันนี้ก็กันฟ้านะครับ อันนี้ก็ไฟขาออกชิโน timer นี่ เดี๋ยวจะไล่คร่าวๆให้อีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้เบรกเกอร์ไฟบ้านครับ นี่ไฟเข้ามา นี่เบรกเกอร์ไฟบ้าน พอเราเปิดไฟก็ไฟ 220 โวลต์ AC วิ่งเข้า บอร์ด PFC นี่บอร์ด PFC ก็ทำงาน จ่ายไฟออกมาเป็น DC High Volt นี่มาเข้าตรงนี้ นี่บอร์ดผสมไฟมารออยู่ตรงนี้นะครับ แล้วกลับมาเบรกเกอร์โซลาร์เซลล์ก็คือเบรกเกอร์ DC ไฟ จากแผงโซลาร์เซลล์เข้ามาตรงนี้เป็น High Volt ประมาณ 350 โวลต์ครับเข้าไปพอเราสับเบรกเกอร์ ก็ขนานกันเป็นกันฟ้า อันนี้ก็ต่อลง ground นะครับ แล้วก็ไฟก็วิ่งมานี่เส้นนี้ครับนี่วิ่งไปตรงนี้เข้ามาโดยตรงเลยเข้ามาที่บอร์ดผสมไฟนี่เห็นไหมครับไฟ DC High Volt มาจากโซลาร์เซลล์ไฟ DC High Volt จาก บอร์ด PFC ที่แปลงมาจากไฟบ้านเป็นไฟ DC High Volt เห็นไหมครับ อันนี้ก็ DC High Volt DC High Volt ถ้าเกิดไฟฝั่งไหน มีแรงดันเยอะกว่าบอร์ดก็จะดึงไฟฝั่งนั้นไปใช้งานครับ นี่คือหลักการง่าย ๆครับ คือการผสมไฟ ถ้าไฟจากแผงโซลาร์เซลล์เรามาแรงดันมาเยอะกว่า สมมุติว่ามาสัก 380 โวลต์ทางนี้มา 320 โวลต์เห็นไหมครับนี่จากไฟบ้านที่แปลงมาแล้วนะครับ ก็แน่นอนครับเขาก็จะดึงไฟจากแผงโซลาร์เซลล์เราก่อนก็คือ 380 โวลต์ นี่วิ่งเข้ามาผสมไฟ บอร์ดผสมไฟก็แค่จ่ายไฟออกไปเป็นไฟ DC เหมือนเดิมก็ไม่ได้ทำอะไรเลย แค่มีระบบ soft start ให้แล้วก็ คาปาคลิปก่อนยังไม่ได้บอกเกี่ยวกับเรื่องคาปานะเพราะว่าเราต้องสังเกตคาปาแต่ละตัวนะครับ ก็จะมี แรงดันของเขาอยู่ก็คือ 450 โวลต์ครับชุดนี้ 450 โวลต์ทุกตัวเลย 450 โวลต์ทุกตัวเลย ทำไมเราต้องรู้ โวลต์ของ capa นะครับจำเป็นมากนะครับ เพราะว่าโวลต์ของ capa 410 โวลต์เราห้ามต่อแผงโซลาร์เซลล์นี่ อนุกรมมาอนุกรมมาย้ายเกิน 450 โวลต์ครับนี่เพราะ capa ของเราเขารับได้แค่ 450 โวลต์ ถ้าเกิดเราต่อมาเยอะเกินไปเกิน 450 โวลต์ก็จะทำให้ capa ระเบิดได้นะครับนี่ แต่ละชุดนี้ลองดูที่ข้างตัว capa นะครับ capacitor นี่ก็จะมีบอกอยู่ว่าความจุเขาเท่าไหร่ครับ 450 โวลต์หมดเลยที่ผมดู ด้านนู้นก็ 450 โวลต์นะครับ ถึงจะเป็นตัวเล็กตัวใหญ่แต่ความจุก็เท่ากันนะครับนี่ ก็คือ แรงดันที่เขารับได้นะความจุก็อาจจะไม่เท่ากันแต่คือแรงดันที่เขารับได้ไม่เกิน 450 โวลต์ นี่พอเราไฟมา 380 โวลต์ ก็มาแล้วก็จ่ายให้ ทางนี้แรงดันเยอะกว่าเนี่ยที่เราสมมติเมื่อกี้ก็แรงดัน บอร์ดผสมไฟก็ จ่ายไฟให้เจ้าบอร์ดไฮโวลต์นี่บอร์ดไฮโวลต์ก็ทำการแปลงไฟ DC กระแสตรงไฮโวลต์ออกเป็นไฟ AC 220 ถึง 230 ออกมาทางนี้นี่ออกมาแล้วลอดเจ้าบอร์ดนี้มานี่มาโผล่ตรงนี้ นี่มาเข้าหัวของ Sino timer Sino timer เป็นตัวกำหนดกระแสที่เราตั้งไว้ 15 แอมป์หรือว่า 20 แอมป์นะครับ ถ้าเกิดกระแส ที่เราใช้โหลดเกินเขาก็จะตัดให้เพื่อป้องกัน เจ้าบอร์ดไฮโวลต์แล้วก็ป้องกันบอร์ด ผสมไฟบอร์ด PFC ไม่ให้ทำงานหนักจนเกินไปนะไม่ให้ overload ก็เดี๋ยวอาจจะเสียหายได้ เจ้า Sino timer ก็เป็นตัวตัดซะก่อน สมมติเราตั้งไว้ 15 แอมป์เราใช้โหลดยังไง พอเกิน 15 แอมป์ปุ๊บ Sino timer ก็ตัดระบบนี้ก็ไม่ต้องรับภาระที่มันหนักหน่วงเกินไปนะครับเราต้องมี Sino timer นะครับสำคัญมาก ก็แค่ออกจ่ายให้โหลดนี่ครับนี่แค่นี้ครับวงจร แต่ถ้า บางท่านยังงงอยู่ก็เดี๋ยวลุงโอจะเขียน วงจรให้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้เขียนลงกระดาษแล้วก็ยังไม่ได้ลงคอมนะครับ ก็ มาทดสอบ พ่วงพัดลมเข้าไปว่าทำงาน ปกติหรือเปล่าแล้วเราสิ่งที่เพิ่มมาก็คือนี่จะหม้อไฟฟ้าหม้อหุงข้าวนะครับ นี่ก็เขียนไว้แล้วคราวนี้ 500 วัตต์ แล้วก็กระติกน้ำร้อนเจ้าเดิม 614 วัตต์รวมกันก็เป็นประมาณ 1,100 วัตต์นะครับ เดี๋ยวเราจะเสียบทั้ง2อย่างเลย 1,100 วัตต์เป็นไงก็ ภาระโหลดหรือว่า วัตต์ของเขาก็จะไปเท่ากับเจ้าแอร์อินเวอร์เตอร์ตัวนู้นครับประมาณ 1,100 วัตต์ 12,000 PTU ระบบอินเวอร์เตอร์นะครับ ก็ยังไม่ได้ไปต่อกับแอร์สักที ก็มาทดลองกับเจ้าหม้อหุงข้าวนี้กับกระติกน้ำร้อนนี้ สมมุติว่าเป็นแอร์ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดไว้นานๆเลยสักชั่วโมงหนึ่ง เดี๋ยวพอเราเปิดระบบเสร็จแล้วก็ลุงโอจะหยุดคลิปแล้วเดี๋ยว สักครึ่งชั่วโมงก็เข้ามาดูอีกทีหนึ่งแล้วก็ครบ1ชั่วโมงก็มาดูอีกทีหนึ่งว่า ว่าระบบบอร์ดของเราทำงานแบบเสถียรไหมอะไรประมาณนี้นะครับโอเค เรามาเริ่มทดลองกันดีกว่า เกริ่นมาพอสมควรแล้วก็มาวัด แรงดัน ตอนนี้ลุงโอก็ตัดไฟมา จากแผงโซลาร์เซลล์มาทางนี้หมดเลยนะครับ นี่ที่ทำเพิ่มมาเมื่อกี้ตอนเช้า ก็ขนานมาจาก เจ้าคัทเอาท์นะครับ นี่คือคัทเอาท์ที่ไฟลงไปบ้านนะครับ ก็เครื่องอินเวอร์เตอร์อยู่ในบ้านนะครับของลุงโอนี่นะคัทเอาท์ ก็แนะนำ ให้ใช้คัทเอาท์แบบนี้นะครับ มันจะ safety กว่านะครับ เพราะว่าไฟ DC High Volt มันจะกระโดดได้ไกลนะครับ ก็เคยแนะนำไปแล้วบางคลิปนะครับ อันนี้ก็คือลงมาจากบนหลังคาเลยนะครับ 9 แผงอนุกรมกัน ซื้อมาเพิ่ม 1 แผงแล้วก็ยังไม่ได้เพิ่มแบบจะเพิ่มเป็น 10 แผง 9 แผงอนุกรมกัน 340 โวลต์นะครับไม่ใช่ 340 วัตต์นะครับ ก็ได้มาไฟมาประมาณ 350 โวลต์นะครับ ก็นี่ มาผ่านตัวนี้ตัวแรกเลย แล้วก็ลงมาก็มีเบรกเกอร์อยู่ในตู้ย่อยในตู้ ในตู้ combiner เนี่ยนึกชื่อไม่ออก นี่ผมก็ขนานกันมาครับขนานมาโผล่ช่องนี้ อันนี้ด้านนี้ผมก็ปิดเบรกเกอร์ที่ไปเข้าบ้านนะครับ ก็คือ ดึงมาใช้ เพื่อการทดสอบ โดยเฉพาะนะครับนี่ก็มาเข้า เบรกเกอร์ DC นี่ก็ต่อสายไฟนี้ก็ไปที่โต๊ะ ก็คือเราต้องการไฟ high volt จากแผงไม่ให้ไป ยุ่งเกี่ยวกับบ้านนะครับ เพื่อจะมาทดสอบให้นี้โดยเฉพาะนะครับ เดี๋ยวเราจะมาวัด ว่าแรงดันที่มาจากแผงโซลาร์เซลล์ของเรา ได้อยู่กี่โวลต์ครับ ตอนนี้เวลาประมาณ 4 โมงเย็นแล้วครับแดดก็เริ่มจะน้อยแล้ว แล้วก็เมฆก็เยอะด้วยนี่ ได้ 345 โวลต์นะครับ DC ก็ยังพอได้อยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันเลย ตอนนี้เปิดไฟบ้านไปนะครับ 220 โวลต์มาเข้าตรงนี้แล้ว เดี๋ยวผมจะเปิดไฟบ้านก่อนนะครับ ให้ไฟบ้านจ่าย บอร์ด PFC แล้วเดี๋ยวบอร์ด PFC ก็จะจ่ายบอร์ดผสมไฟ เดี๋ยวคอยดูนะครับว่าระบบจะทำงาน เปิดไปเลยไฟบ้าน นี่เห็นไหมครับ เปิดมาแล้วบอร์ด PFC ทำงาน นี่ดูไฟ นี่ไฟวิ่งโผล่มานี้แล้วครับแป๊บเดียวไฟออกมาที่จุดจ่ายโหลดแล้ว บอร์ดผสมไฟทำงานสังเกตไฟนะครับ มันไม่มีพัดลม แต่ตอนนี้พัดลมก็ยังไม่หมุนนะครับ แต่ว่าบอร์ดไฮโวลต์ผมก็ดูไฟ บอร์ดไฮโวลต์ก็ทำงานครับ สังเกตที่ไฟตรงนั้น แล้วก็ไฟ สีแดงๆตรงไหน เล็กๆอยู่ตรงโน้นอยู่ตรงโน้นอยู่ตรงโน้น นี่ก็ดูบอร์ดไฮโวลต์ครับ มีภาษาจีนอยู่ด้วยครับ ก็ ผลิตมาจากจีนแน่นอน เดี๋ยวจงซูมให้ดูนะ นี่บอร์ดไฮโวลต์ก็เขียนว่า ต้องการไฟอย่างน้อย 320 โวลต์ถึง 300 ถึง 430 โวลต์นะครับ นี่ก็ขนาด 5 กิโลวัตต์ แต่เราใช้จริงก็ไม่ถึงแน่นอนครับ เพราะว่า ใช้ถึง 5 กิโลวัตต์ก็อายุไม่ยืนแน่ครับ บอร์ดไฮโวลต์นี้ ก็ใช้ประมาณสัก 2,500 วัตต์หรือว่า 3,000 วัตต์ไม่เกินนะครับ ตอนนี้ผมก็ยังสังเกตพัดลมอยู่นะครับ เพราะว่าพัดลม ยังไม่ทำงานนะครับ ก็เพิ่งต่อเมื่อตะกี้นะครับ ก็ลองจะจ่ายโหลดดูว่า พัดลมก็จะทำงานหรือเปล่าครับ ตอนนี้ยังไม่ทำงาน แล้วก็จะดูว่าซิงค์ของบอร์ดไฮโวลต์ร้อนหรือไม่นะ เดี๋ยวก็จะจ่าย ไฟจากโซลาร์เซลล์เข้าไปนะครับ ตอนนี้จ่ายเฉพาะ ไฟบ้านเข้าไป เปิดเบรกเกอร์โซลาร์เซลล์นี่ไฟ DC High Volt วิ่งเข้าไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูว่า แรงดันตกไหมนะครับ แรงดันที่มาจากแผงโซลาร์เซลล์แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้จ่ายโหลดนะครับ นี่แรงดันยังเท่าเดิมอยู่ 354 โวลต์โอเค เรามาจ่ายโหลดกันเลย ตอนนี้ไฟเข้าทั้งสองระบบนะครับ ไฟบ้านแล้วก็ไฟจากแผง ผ่านไป10 นาทีแล้วครับลุงโอก็ได้ตรวจสอบวงจร ดูไปดูมาก็นี่ครับ เจอแล้วครับ ว่าทำไมไม่กินกระแสจากโซลาร์เซลล์ลุงโอลืมเปิดเบรกเกอร์ตัวนี้นะครับ นี่ DC High Volt เปิดแต่เบรกเกอร์ตัวนู้นนะครับตัวนู้นมันรับกระแสมาจากตัวนี้นะครับ ลืมเปิดตัวนี้ว่าทำไมกระแสของโซลาร์เซลล์ไม่วิ่งไปเลยครับเดี๋ยวทำการเปิดนะครับนี่ผ่านไป10 นาทีกินแต่ไฟบ้านล้วนๆนะครับ โอเค เปิดตัวนี้เลยจ่ายไฟ โซลาร์เซลล์เข้าไปปุ๊บ นี่เห็นไหมครับ ปล่อยไฟเข้าไปแล้วผ่านตัวนี้ตัวนี้จ่ายต่อ เมื่อกี้ลืมเปิดครับ นี่มา ระหว่างรอให้แดดมาอยู่ก็เดินเดินดูระบบ เอ้าลืมเปิด เบรกเกอร์ต้นทางนะครับ ไม่ได้จ่ายไฟโซลาร์เซลล์เข้าไปเลยนี่ตัวนี้จ่ายไฟเข้าไปแล้ว นี่มาดูครับ มาดูกระแสแต่ว่าแดดก็ยังไม่มีเหมือนเดิมนะครับ ก็เห็นไหมครับเมื่อกี้มัน 0.0 นี่กระแสของโซลาร์เซลล์เริ่มแทรกเข้าไปแล้วเป็น 0.9 กระแสของไฟบ้านก็ลดลงมาเมื่อกี้เป็น 5 กว่านะครับก็กลายเป็น 4.9 แอมป์ แต่ว่าแสงแดดก็ยังไม่ค่อยมีเป็น 0.9 อยู่ ก็ตรงนี้เป็นติดลบนะครับ ก็ เราก็เลื่อนให้ตรงกับขั้วบวกหน่อย เดี๋ยวจะลอง กดรีเซ็ตดูนะครับ ว่าทำไมมันติดลบ เปลี่ยนเป็นไฟ AC เป็นไฟ DC เดี๋ยวลองคีบเส้นนี้ดูนะครับ ว่าจะติดลบไหมนี่ เส้นนี้ไม่ติดนะครับ เส้นสีฟ้านี่ เส้นนี้ขึ้นมาเป็น 1.2 แอมป์นะครับ ไฟจาก โซลาร์เซลล์เพราะว่าแสงแดด 1.2 เพราะว่าแสงแดด ไม่ค่อยมีอันนี้ให้ดู ก็ตกตกหยุดหยุดแดดไม่มีเลยวันนี้ก็ได้มานิดหน่อยกับพลังงานจากโซลาร์เซลล์ ก็ช่วยลดภาระของไฟ จากไฟบ้านอันนี้ดูที่ชิโนนัมเมอร์ก็ได้แอมของแอมที่เราจ่ายให้โหลดกับ 4.9 เดี๋ยวผมจะลองปิดเบรกเกอร์จากฝั่งตอนนี้หม้อหุงข้าว กับกระติกน้ำร้อนก็ทำงานอยู่ทั้งสองตัวนะครับก็กินไฟอยู่ประมาณ 1,000 วัตต์ 1,100 วัตต์ เดี๋ยวผมจะลองปิดเบรกเกอร์ตัวนี้แล้วกัน เดี๋ยวถ้าปิดตัวนู้นอีกเดี๋ยวลืมอีก ปิดเบรกเกอร์ ตัวนี้เดี๋ยวจะทดลองนี่จะทดลองจะวัดแรงดันดูก่อนนะครับ ว่าแรงดันขาเข้าตกลงไหมจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับอันนี้บนหัวเบรกเกอร์เลย นี่แรงดันตกลงไปนะครับจาก 350 ก็มาเหลือ 330 โดยประมาณ ตอนนี้เจ้ากาน้ำร้อนก็ได้ไปอยู่ฝั่ง warm แล้วนะครับ แต่หม้อหุงข้าวก็ยังทำงานอยู่ กาน้ำร้อนก็เดือด นี่ตามจุดที่เขาได้ตั้งไว้นะครับ นี่พอกาน้ำร้อนไปอยู่ที่จุด warm ก็กระแสก็กินน้อยลงเห็นไหมครับ ชิโน timer เหลือ 0.2 ไฟโซลาร์เซลล์ยังช่วยได้อยู่ 0. 1.2 เดี๋ยวผมจะลองปิดฝั่งโซลาร์เซลล์ดูนะครับ ว่ากระแสไฟบ้านกินเพิ่มขึ้นหรือเปล่า เราจะได้รู้ว่าโซลาร์เซลล์ได้ช่วยจ่ายพลังงานให้กับโหลดจริงหรือเปล่านะครับว่าผสมไฟกันจริงหรือเปล่า เดี๋ยวคอยดูนะครับที่ปิดเบรกเกอร์ฝั่งโซลาร์เซลล์แล้วสังเกตตรงนี้นะครับ ว่าแอมป์จะขึ้นหรือว่าเท่าเดิม นี่ปิดฝั่งโซลาร์เซลล์แล้ว ตรงนี้เป็น 0.1 นี่ชิโน timer ยัง 2.2 อยู่เท่าเดิมนะครับ นี่ขึ้นมาเป็น 5 อีกแล้วนะครับ เพราะว่าเจ้ากระติกน้ำร้อนเขาทำงานอีกแล้ว เดี๋ยวผมจะลองเปิดฝั่งโซลาร์เซลล์เนี่ยมันจะเห็นผลน้อยหน่อยเพราะว่าแสงแดดมันไม่มีครับมันเลยทำการสังเกตยาก เดี๋ยวลองเปิดฝั่งโซลาร์เซลล์ไปนะครับ ดูว่ากระแสมันลดลงไหมนี่เปิดฝั่งโซลาร์เซลล์ไปแล้ว ช่วยได้แค่ไหน ช่วยได้ 1.2 DC นะครับ ช่วยได้น้อย แต่ว่าฝั่งชิโน timer ก็ยัง 5 แอมป์อยู่ เส้นลายดีกว่า นี่ 0.6 เห็นไหมครับ ไฟที่วิ่งเข้าระบบนี่มาจากไฟบ้านนะครับ เส้นลาย เส้น L กินอยู่ 0.6 เห็นไหมครับ นี่ AC 0.6 นะครับ เดี๋ยวผมจะลองปิดไฟจากโซลาร์เซลล์ดูนะครับ ว่ากระแสไฟบ้านนี้เขาจะกินเพิ่มขึ้นไหม เดี๋ยวคอยดูนะครับ ให้เห็นมือผมด้วย นี่เห็นไหมครับ นี่ผมปิดไฟโซลาร์เซลล์แล้วนะครับ เห็นไหมครับ ไฟบ้านดีดขึ้นถึง 2.4 นี่ครับ AC นี่ไฟขาเข้านะครับ ที่เราต่อมาจากไฟบ้าน ก็คือเอาไปจ่ายให้บอร์ด PFC นี่ เห็นไหมครับ ขึ้นมาเป็น 2.4 พอเมื่อกี้ที่ผม มาดูที่ชิโนดัมเมอร์ผมก็ลืมไปนะครับ เพราะว่าชิโนดัมเมอร์มันเป็นไฟขาออกแล้วนะครับ ไฟขาออกก็คือไปจ่ายให้โหลด ไม่ว่าเราจะปิดไฟฝั่งไหนหรือเปิดไฟฝั่งไหน ไฟขาออกที่มันจ่ายให้โหลดมันก็เท่าเดิมนะครับ เมื่อกี้ลุงโอ๋งงเองครับ พูดไปพูดมาในคลิปก็กลับ งงตัวเอง <laughs> ก็นึกขึ้นได้ว่าชิโนดัมเมอร์ไม่ว่าเราจะปิดฝั่งโซลาร์เซลล์หรือว่าจะปิดไฟบ้านหรือว่าจะเปิดโซลาร์เซลล์หรือจะเปิดไฟบ้าน ขาออกมันก็ต้องเท่าเดิมนะครับ เพราะว่าไฟมันไปเลี้ยงในระบบ แล้วก็ตัวจ่ายมันก็จ่ายให้โหลดเท่าเดิม มีหน้าแหละว่าทำไมมัน 2.2 อยู่ตลอดโอ้นี่คราวนี้เข้าใจแล้วนะครับ บางครั้งลุงโอทำเองก็จะงงเองนะครับ คราวนี้เข้าใจแล้วไม่เป็นไร ก็คือโหลดมันก็เท่าเดิมอยู่แล้วนะครับว่าเราเปิด แต่ว่านี่เราวัดไปนี่เห็นไหมครับ เห็นชัดเลย ก็ไฟ ขาเข้าจากไฟบ้าน 2.4 นะครับ ตอนนี้ปิดโซลาร์เซลล์อยู่ เดี๋ยวผมจะเปิดโซลาร์เซลล์นะครับ เดี๋ยวถ้าดูว่าไฟ AC จากไฟบ้านที่เราดึงไปใช้อยู่ไฟโซลาร์เซลล์ก็จะช่วยได้แค่ไหน เปิดเบรกเกอร์โซลาร์เซลล์ ปุ๊บ นี่เห็นไหมครับ นี่เบรกเกอร์โซลาร์เซลล์เปิดปุ๊บลดปั๊บ นี่เห็นได้ชัดเลยครับคราวนี้จากมิเตอร์ตัวนี้ ไฟ AC เหลือ 0.6 เมื่อกี้กินอยู่ 2 กว่านะครับ 2.3 แอมป์ พอเราเปิดไฟ โซลาร์เซลล์ก็จะดึงไฟโซลาร์เซลล์ไปใช้ก่อน ตอนนี้ก็เปิดแต่ หม้อหุงข้าวอยู่นะครับ เดี๋ยว จะเสียบกาน้ำร้อนเพิ่มอีกตัวหนึ่งดูให้แอมป์มันเยอะขึ้นกว่าเดิมนะครับ เดี๋ยวจะทดลองให้อีกทีหนึ่งเพื่อความชัดเจน กินอยู่ 0.6 ใช่ไหมครับ ไฟบ้าน ปิดไฟโซลาร์เซลล์ วับ อีกแล้วเห็นไหมครับ ปิดปุ๊บขึ้นมาเลยเป็น 2.4 แอมป์ไฟบ้าน เปิดไฟโซลาร์เซลล์ ดูกระแสไว้นะครับ ปุ๊บ นี่เห็นไหมครับ เปิดโซลาร์เซลล์ปุ๊บไฟบ้านลดลงทันทีจาก 2.4 เหลือ 0.7 นี่เห็นได้ชัดเลยครับ ว่า ผสมไฟได้จริงๆ แล้วก็ดึงไฟจากโซลาร์เซลล์ไปใช้ก่อนจริงๆครับ นี่ จากที่เราโยก เบรกเกอร์ไปเบรกเกอร์มาแบบนี้เห็นได้ชัดเลย เดี๋ยวผมจะเพิ่มโหลดเข้าไปอีกครับ เพื่อทดสอบระบบว่าเขารับได้ ขนาดไหนตอนนี้ เจ้า หม้อหุงข้าวก็น้ำเดือดแล้วนะครับ ผมใส่น้ำเข้าไป นี่เสียบ กาน้ำร้อนอีกตอนนี้รวมกันก็ประมาณ 1,100 วัตต์ อากาศตุ่มน้ำมาแล้วดูตอนนี้ ไฟโซลาร์เซลล์ช่วยอยู่นะครับ อันนี้กินไฟบ้านอยู่ 3.6 เดี๋ยวจะลองปิดนะครับ ตอนนี้ โหลด 1,100 วัตต์แล้ว เดี๋ยวจะลองปิดไฟโซลาร์เซลล์ดูนะครับ ตอนนี้4โมงกว่าเกือบจะ5โมงแล้วนะครับ กินไฟบ้านอยู่ 3.6 แอมป์ จะปิดไฟโซลาร์เซลล์นะครับ ปิด นี่เห็นไหมครับ ปิดแล้วโซลาร์เซลล์ ปิดปุ๊บขึ้นมาเป็น 5.1 แอมป์เลยนะครับ ก็ไฟโซลาร์เซลล์ช่วยได้ไป2กว่า2แอมป์กว่านะครับ แต่ย้ำว่าตอนนี้ไม่ค่อยมีแดดนะครับ ก็คือใกล้จะ5โมงเย็นแล้ว แดดน้อยมาก แต่ถ้าเราทำช่วงเที่ยงหรือว่าตอนแดดจัดนี่ แทบจะไม่ต้องใช้ไฟบ้านเหมือนคลิปก่อนเลยนะครับ คลิปก่อน ใช้กระติกน้ำร้อนตัวเดียว ใช้ไฟจากโซลาร์เซลล์ล้วนๆนะครับ ฝั่งไฟบ้านนี้ขึ้น 0.0 แอมป์เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิด ไฟฝั่งโซลาร์เซลล์ทีนี้ครับเพื่อความชัดเจน ดูว่าจะช่วยลดกระแสไฟได้ขนาดไหน ตอนนี้ 5.1 แอมป์อยู่นะครับ ปุ๊บ เปิดแล้วเห็นไหมครับ มีโซลาร์เซลล์ เปิดปุ๊บลดมาเป็น 3.6 เลย ก็ช่วยไปได้นะครับ ตามกำลังแดดความเข้มของแสงแดดนะครับ ถ้าเกิดมาเยอะกว่านี้ก็ไฟบ้านไม่ต้องใช้เลยครับ แต่ว่าตอนนี้มันเป็นเวลาเย็นและผมหาช่วงที่จะ อัดคลิปก็ไม่มีแดดเลยครับวันนี้ แต่ข้อสงสัยของผมก็คือตอนนี้พัดลมยังไม่ทำงานนะครับ ผมใช้ DC 12 โวลต์ครับ ที่บอร์ดก็เขียนว่า 12 โวลต์แต่ไม่แน่ใจว่า 12 โวลต์ AC หรือว่า DC นะครับแต่เดี๋ยวค่อยทักไปถามผู้ขายนะครับว่าเป็นไฟกระแสตรงหรือไฟกระแสสลับสำหรับเจ้าพัดลมที่บอร์ดก็ต้องการนะครับ พอกดจบคลิปไปลุงโอก็มาตรวจสอบดูนะครับ ว่าทำไมพัดลมมันถึงไม่หมุนนะครับ ก็มาสังเกตดูที่ บอร์ดนะครับเขาก็แจ้ง บวกลบไว้นะครับตัวเล็กๆเดี๋ยวจะสังเกตดูนี่เห็นไหมครับ มีบวกมีลบอยู่แสดงว่าเป็นไฟ DC นะครับ 12 โวลต์ 0.5 แอมป์ พอเรารู้ว่าเป็นไฟ DC แล้ว ผมก็มาดูที่เจ้าหัวเสียบของเรานะครับ ที่พัดลมนี้เราซื้อมาต่างหากนะครับ พอซื้อมาต่างหากอันนี้ก็แน่นอนครับแดงบวกดำลบ แต่พอเราเสียบเข้าไปแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ แดงบวกดำลบ บวกมันอยู่ ถ้าเราเอาไม่ใช่เสียบเนี้ยแบบนี้ครับ ตอนนี้เราเสียบ เพราะว่าหัวมันล็อกอยู่ใช่ไหมครับ หัวมันล็อกอยู่มันให้เราเสียบ ได้ทิศทางเดียวก็คือแดงอยู่ด้านขวาดำอยู่ด้านซ้ายก็คือ ถ้าแบบนี้มันบวกอยู่ด้านขวาลบอยู่ด้านซ้ายนะครับสำหรับหัวนี้นะครับ แต่พอเราไปดูที่บอร์ด เห็นไหมครับ ดูที่บอร์ด บวกมันอยู่ด้านซ้ายนะครับ ลบมันอยู่ด้านขวา มันเลยไม่ตรงกันนะครับเดี๋ยวผมจะเทียบไปดู ในหัวนี่เห็นไหมครับ เวลาเราเสียบแบบนี้ แดงบวกดำลบ แต่ว่าบอร์ดนู้นเขา บวกอยู่ด้านซ้ายนะครับ หัวนี้บวกอยู่ด้านขวานะครับพัดลมมันเลยไม่หมุนนะครับ นี่ ก็เลยเจอจุด ที่รู้ว่า สาเหตุที่ทำให้พัดลมไม่หมุนนะครับ ผมก็เลยเอามาต่อแบตเตอรี่ตรงดูนะครับ ก็พัดลมก็หมุนปกตินะครับ ก็เลยทำยังไงล่ะทีนี้ หัวนี้เราก็ไม่มีนะครับ ที่จะจำใหม่ ก็ตัดสายครับนี่ง่ายๆลุงโอตัดสายแล้วก็ไขว้สายกันซะ ดำเส้นนี้ก็ไปอยู่บวก ดำนี้เส้นนี้ก็ไปอยู่แดงแล้วก็แดง แดงนี้ก็ไปอยู่ที่ดำก็หัวก็จะกลายเป็น ตรงกับเจ้าบอร์ดนี่เลยครับเดี๋ยวลุงโอขอต่อสายก่อนเดี๋ยวเรามาทดลองกันต่ออีกนิดนึงครับคลิปนี้ยาวเหลือเกินครับวันนี้มีทั้งลืมเปิดเบรกเกอร์ มีทั้งงงชิโน timer เดี๋ยวขอต่อสายพัดลมก่อนครับ มาครับ เมื่อกี้ได้ซ่อมก็คือสายพัดลมนะครับ สลับขั้วกันเพราะขั้วบวกขั้วลบเขาอยู่ไม่ตรงกันนะครับ กับบอร์ดเขาก็เลยไม่หมุนตอนนี้ลุงโอก็ทำการสลับสาย เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันอีกทีหนึ่งก็ยังสงสัยอยู่ว่าทำไมพัดลมไม่ยอมหมุนนะครับ นึกว่า บอร์ดมีปัญหาแล้วหรือว่าพัดลมมีปัญหา เดี๋ยวเรามาทดลองกันอีกทีนะครับ เมื่อกี้กด จบคลิปไปแล้ว ก็มาสังเกตพัดลมก็อ๋อมาเจอจุดบกพร่องนะครับเดี๋ยวเรามาลองจ่ายไฟนี้สักทีนะครับ เดี๋ยวจะเอาคลิปนี้แทรกเข้าไป ในคลิประหว่างพูดนะครับ ก็อาจจะสะดุดนิดหน่อยต้องขอโทษด้วยนะครับ มาปล่อยไฟบ้านเข้าไปก่อนเลย เดี๋ยวเราสังเกตที่เจ้าพัดลมนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดเบรกเกอร์ไฟบ้าน ถ้าเกิดปกติแล้วพัดลมก็จะต้องหมุนนิดนึงก่อนนะครับ ตามที่ผมคุยมาจากที่ร้านค้านะครับ ร้านขายนะครับ หมุนแล้วก็หยุดนะครับ แล้วก็จะหมุนอีกทีหนึ่งตอน ซิงค์ของบอร์ดไฮโวลต์ร้อนนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิด เบรกเกอร์เอาเปิดปุ๊บนี่ จ่ายไฟบ้านเข้าไปแล้วนะครับ นี่เห็นไหมครับ พัดลมหมุนแล้วก็หยุดนี่ตามที่เขาบอกเลยก็คือ แสดงสถานะว่าพัดลมพร้อมที่จะทำงานนะครับ ก็เมื่อบอร์ด ร้อน ของไฮโวลต์ร้อนก็พัดลมก็จะ ทำงานอีกทีหนึ่งแต่ไม่แน่ใจว่านานขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองจ่ายโหลดให้แล้วกันเผื่อว่าพัดลมก็จะทำงานได้ไวขึ้นจะได้ฟังเสียงพัดลมนะครับว่าดังขนาดไหน เดี๋ยวก็จะจ่าย ไฟโซลาร์เซลล์เข้าไปด้วยนะครับตอนนี้ก็ยังมี แรงดันอยู่ครับเมื่อกี้ผมวัดก็ยังได้ 350 ตอนนี้5โมงเลยครับ ตอนเริ่มทำคลิปนู้น4โมง นี่ทำมาชั่วโมงหน่อยๆแล้วนะครับ5โมงตรงครับเดี๋ยวจะลอง วัดแรงดันที่มาจากโซลาร์เซลล์ดูนี่ตอนนี้ยังเหลือ 349 ก็คือ 350ก็ยังได้อยู่ครับ5โมงเย็น แรงดันเริ่มน้อยลงเรื่อยๆแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลองจ่ายโหลดดูนะครับ อันนี้ก็วัดกระแสของไฟบ้านเหมือนเมื่อกี้ ลองจ่ายโหลดดูแต่ว่าน้ำในหม้อหุงข้าวก็ เริ่มจะเดือดแล้วครับเพราะมันมีความร้อนอยู่ นี่ กินกระแสไป 1.4 เอากระติกน้ำร้อนอีกอันหนึ่ง เสียบเข้าไปเราจะดูพัดลมของเป็น 4.3 กินไฟบ้านนะครับกินไฟบ้านเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่านี่ชิโนดัมเมอร์จ่ายโหลด 5 แต่ว่ากินไฟบ้านอยู่ 4.2 แสดงว่า 0.8 ก็คือโซลาร์เซลล์ช่วยจ่ายให้นะครับ ลบกันง่ายๆ ผมจะสังเกต ว่าพัดลมเดี๋ยวรอดูสักครู่นะครับ ว่า พัดลมของบอร์ดไฮโวลต์ก็จะทำงานอีกนานหรือเปล่า แต่ว่ากลัวว่าคลิปมัน จะยาวไปนะครับ ก็อาจจะต้อง stop คลิปไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวพัดลมมันทำงานเนี่ยเดี๋ยวผมจะกดอัดคลิปให้ต่อนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดรอให้พัดลมหมุนอยู่แบบนี้ มันกลัวว่าคลิปมันจะยาวไปนะครับ นี่ก็พูดมาเยอะเลยครับคลิปนี้เดี๋ยวขอ stop ก่อนนะครับ เดี๋ยวพัดลมหมุนแล้วก็เดี๋ยวผมจะกด ถ่ายให้นะครับ เดี๋ยวผมจะรอให้พัดลมมันหมุนแล้วก็จะฟังเสียงดูว่า ดังขนาดไหนแล้วก็ซิงค์ร้อนประมาณไหนพัดลมถึงจะทำงานนะครับ ตอนนี้ยังไม่ทำนะครับ เดี๋ยว stop คลิปก่อนนะครับ พัดลมทำงานแล้วนะครับซิงค์ร้อนขึ้นเมื่อกี้ ผ่านไปผมหยุดคลิปไปประมาณ ไม่ถึง10นาทีนะครับประมาณ8นาทีก็พัดลมก็ทำงานนะครับนี่ให้ดูฟังเสียงพัดลมนี่ ลมทำงานแล้วรุ่นนี้ก็ ลมค่อนข้างแรงนะครับให้เป่าไปที่ซิงค์นู้นนะครับแล้วก็ พัดลมอีกตัวผมลองเอามือแตะซิงค์ดูโอเค ซิงค์ก็เริ่มอุ่นๆนะครับพัดลมก็ทำงาน ก็ที่วางแผนไว้ก็คือพัดลมอีกตัวหนึ่งก็จะมา เจาะติดกับ ฝาของตู้เหล็กฝั่งนี้นะครับแล้วก็สายนี้ไปพ่วงกับพัดลมตัวนั้นพอทำงานก็จะทำงานพร้อมสองตัวตัวนี้ก็ดูดลมออกไปข้างนอกนะครับ ตัวนี้ก็เป่าลมเข้ามาซิงค์ โอเคก็สบายใจไปขั้นหนึ่ง ก็คือพัดลม ทำงานปกตินะครับทำงานตามอุณหภูมิที่เขามีสายวัดมากับซิงค์ของเจ้าบอร์ดไฮโวลต์นะครับ โอเคเดี๋ยวจะเอาคลิปที่ถ่ายช่วงหลังนี้ไปแทรกไว้ ในคลิปที่ถ่ายตอนช่วงกลางๆนะครับ โอเค ทดสอบพัดลมได้ทำงานได้อย่างปกติครับ โอเคคลิปนี้ก็น่าจะเห็นได้ชัดกว่าคลิปที่แล้วนะครับว่า ได้ช่วย ไฟโซลาร์เซลล์ได้ช่วยจ่ายให้โหลดจริงๆครับนี่สับเบเกอร์กันให้ดูแบบ ชัดเจนไปเลยเดี๋ยวยังไงก็ผมจะเปิดระบบนี้ทิ้งไว้นะเพื่อทดสอบ บอร์ดแล้วก็เจ้าบอร์ดทั้ง3บอร์ดที่อยู่ในนี้แล้วก็ระบบนะครับทิ้งไว้สักชั่วโมง2ชั่วโมงครับดูว่า พัดลมนั้นจะทำงานหรือเปล่าหรือว่ามีความร้อนเกิดขึ้นอะไรยังไงบ้างครับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เท่านี้ก่อนครับแล้วเดี๋ยวจะเอาเจ้า บอร์ดนี้เอาลงตู้นะครับเพราะมีหลายคนถามมาว่า ลงตู้แล้วมีหลายคนสนใจนะครับว่าราคาเท่าไหร่อะไรยังไงแล้วลุงโอก็เลย ยังไม่ได้ประเมินราคานะครับเพราะว่าเป็นชุดต้นแบบนะครับตอนนี้ก็ จะปรับปรุงให้การทำงานเสถียรก่อนแล้วก็ค่อยแจ้งราคาไปนะครับยังไงก็ขอขอบคุณมากครับ ที่ช่วยดูคลิปมาจนถึงเวลานี้นะครับ ตอนท้ายคลิปแล้ว ไงก็ฝากกดติดตามลุงโอโซลาร์เซลล์ด้วยนะครับเดี๋ยว ต่อไปก็จะเอาบอร์ดนี้ลงคลิปแล้วก็จะเอาไป run ครับแอร์ตัวนู้นนะครับ เดี๋ยวเรื่องพัดลมก็เดี๋ยวจะแก้ไขกันไปทีละขั้นตอนนะครับ ไงก็ฝากกดติดตามลุงโอด้วยครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์
กดแชร์
กดติดตาม
ช่องลุงโอโซลาร์เซลล์ด้วยนะคะ
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
บ๊ายบาย